สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องฟ้าใส Channel นะคะ ตอนนี้ก็ฝนตก ตอนเย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฟ้าใสของเราก็ยังไม่มีบ้านอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสมทบคะแนนนะคะ ค่าเสาให้กับน้องอยู่นะคะ เพื่อสร้างบ้านให้น้อง ตอนนี้ก็ค่าเสายังไม่ได้เลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะทำ6เสานะคะ แต่ว่ายังไง ถ้ามันช้านะคะ คะแนนมันเยอะยังไงก็จะ เอาแค่4เสาก่อนนะคะ ตอนนี้ให้น้องได้หลบแดดหลบฝนไปก่อนนะคะ ตอนนี้เรื่องฝน ไม่น่าเป็นห่วงเท่าตอนฟ้าร้องนะคะคุณแม่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ สงสารน้องช้างนะคะ ก็อยากให้น้องได้มีบ้านเร็วๆนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพี่ใจบุญที่แวะเข้ามารับชม เมตตาน้องฟ้าใสได้นะคะ คุณแม่จ๋า นะคะสำหรับท่านใดอยากจะเมตตาช่วยสมทบก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ หรือจะช่วยอุดหนุนนะคะ ผ่านการป้อนผลไม้ในไลฟ์สดก็ได้นะคะ ฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ แวะเมตตาพังฟ้าใสด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ตอนนี้ก็ตกแรงมากๆเลยนะคะ โน้นมืดหมดเลย ฟ้าใสของเรายืนตากฝนเลยนะคะ ตอนกลางวันก็จะเอาไปผูกไว้ในป่านะคะ เพราะว่าไม่มีร่มเนาะตากแดด ไปผูกไว้ในหลบต้นไม้หลบร่มไม้นะคะ ฝากพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เมตตาน้องฟ้าใสได้นะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวยังไงแม่ขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ